ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ อ๋อ มีญาติโยมมากราบหลวงปู่มาถวายภัตตาหารนะครับเนาะช่วงนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
มายังไง มายังไงมายังไง แม่คุณ
หลวงปู่โทรให้มาเด้ เออวัน
มา มายกมาเลยยกมาเลย นั่นดิ อยู่โคราช
อยู่โคราชพักบ้านลูกสาวก่อนแล้วเห็นโบหลวงปู่แล้ว วันสองวันจะได้มาว่างั้น
ยายเอาไอ้อันนี้ใส่เลยเด้อ มะขามใส่กระปุกไป ใส่มะขามมาใส่ มันมีกระปุก
อยู่
พี่ไม้ก็ไปส่งไว้ตลาดอำเภอขามฉันก็ไปส่งอำเภอขามทีนึง ฉัน ฉันไปส่งอำเภอขามพอดีว่า มันก็มี
มีนั่นดิขาดมีได้นี่ มันคือเรา
ไหน
นี่มันแต่เดี๋ยววันฉัน
จูนได้ไหนไหน
โอ้โห ใส่กระปุกติ๊กไง ออกมาแต่เช้าเลยนี่
นี่ก็ซื้อก็ว่าตำตกดีมาใส่กระปุกไหนมันโดน
ได้หลายเวลาก็ป่า
ได้300,000กว่าหมายถึงว่าเฉพาะเงินสดที่เขา ไอ้มาทอดประมาณนี่ ไม่รวมมันบัญชีอันบัญชีก็ยังก็หลายนะแต่ว่าก็คือยังไม่รวมน่ะต้องเอาไปปรับสมุดก่อนวันหลัง
บัญชีเงินโอน
ใช่ใช่เขาโอนเขาบัญชีเขามันนั่นเยอะแยะ อย่างพอประสิทธิ์นี่ก็ ครอบครัวเขาก็12,000กันเนาะครอบครัวเดียวนี่ เนี่ยคนละ5,000คนละอีกหลายนั่นอยู่เดี๋ยวเขาจะไปปรับทีหลัง แล้วก็อันนี้ ไอ้ สอยดาวไอ้อันในตาไข่ปลานี่ก็ยังไม่เอาไปรวมยังไม่อะไรเลยนั่นเลยเฉพาะเงินพระป่าอันนั้นคือที่มายอดมาว่ามัน เฉพาะเงินพระป่าเงินสดจริงๆ 348,089 บาท เศรษฐกิจแบบนี้ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถ้ารวมในบัญชีได้โอ้ แม่ครัวก็กำลัง ประกอบอาหารถวายภัตตาหารหลวงปู่ ครับ วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวสายๆคนก็จะมาเยอะอยู่นะครับเนาะ
แต่อันของภูเขาเอามาน่ะกินหน่อยเดียว แต่อันที่ว่าให้มาน่ะ เหลืองแล้ว แต่ เออแต่ก็เหลืองแล้วแหละ โอ้ยร้อนนี่พวกนี้ก็กินได้อีก
วันนี้ปักธงชัยปักธงชัย ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจด้วยครับเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ว่าอุ๋งอิ๋ง ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ